สวัสดีค่ะ พบกับวิดีโอเห่อของอีกแล้วนะคะ วันนี้เยอะแยะมากมาย ตัวนี้ก่อนเลยละกัน เป็น Beauty Fix Airbrush Fake นะคะ ตัวนี้ค่ะ สำหรับฉีดเมื่อเราแต่งหน้าต่อไปจะเป็นตระกูล Ipsa นะคะ เนื่องจากว่ามดไปซื้อหนังสือที่คิโนคุนิยะมา ก็เนี่ยค่ะ เขามีมาก็มดดูแล้วแบบ เฮ้ย คือมันน่าสนใจมากเลย ก็ลองพื้นตัวใหม่เขาเนี่ยรางวัล เขาก็จะมีพับมาให้ใช่ไหมคะ แล้วก็ คือมดชอบตรงที่ว่ามันเป็นสีขาวมุกแบบไม่ค่อยเจอตลับแบบนี้ในแบรนด์อื่นๆนะคะ ก็เลยสวยดี เลยเลือกตัวนี้มาจริงๆมันมี2แบบให้เลือก แล้วก็เลยไปได้รองพื้นแบบครีมกับแบบกระปุกมา ตัวนี้ค่ะ ที่เขาได้รางวัลมา มดก็สอยมาแล้ว แล้วก็เซตรองพื้นของเขาทั้งหมดเนี่ย ก็คือเป็นเซตที่เขาได้รางวัลทั้งหมดเลย ช่วยให้หน้ากระจ่างแต่ปกปิด อ่ะ แล้วก็เห็นว่าตั้งแต่เช้าเย็นๆเนี่ยต่อกันด้วย อุ้ย ของดำ แต่ราคาไม่แพงนะคะ Victoria Jackson ค่ะ มาดูกัน ตัวแรกเลย ตลับเหมือนนาเลยค่ะ เหมือนเด๊ะเลย พอเปิดออกมาก็จะเป็นชั้นของแป้งนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นที่ใส่พับ หมดเลือกสี Nudie Glow มาค่ะ กะว่าจะเป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ ทาให้มันดูเข้มหน่อย เพราะตัวมดตอนนี้ผิวสีแทนไม่หายสักที โอเค ก็ทุกอย่างมดว่าเหมือนนาเป๊ะเลย อาจจะก็คงผลิตที่อเมริกาเหมือนกัน เขาว่า อ๋อไม่ ตัวนี้ Victoria Jackson ตัวนี้ Made in Italy นะคะ Eyeshadow นะคะ วิธีนี้ จัดมาเหมือนนะ คงรู้เลย ชิเชโดค่ะ มากิยาช 5 สีจำนวนช่องก็คือเหมือนแนวเดียวกัน ตัวนี้เป็นEyeshadow Basic ของเขาที่ว่าแต่งออกมาเป็นยังไง เขาให้สปองมา2อัน ท้ายของวิกตอเรียของดำ เหมือนซองมือถือเลย สามพี่น้องเป็น อายแชโดว์แบบแท่งอะค่ะ ที่ใช้ลงก่อนลงอายแชโดว์ฝุ่นหรือว่าจะทาเดี่ยวๆก็ได้ หรือจะทาทับก็ได้นะคะ เขามีด้วยกัน3สี สีแรกมันออกเป็นน้ำตาลมุกอะค่ะ ขาวมุก สีสุดท้ายนะคะ สีดำ เนี่ยค่ะ 3 สีนี้ ถ้าใครได้ดูน้องทรายเพิ่ง How to Smoky ไปเหมือนกันกับตัวนั้นค่ะ ก็คือลงตาเปล่าๆเนี่ยลงไปได้ก่อนเลย แล้วก็เอาอายแชโดว์ที่เป็นฝุ่นหรือที่มันเป็น mineral หรือที่มันเป็น glitter ค่ะ ลงทับลงไป จะแบบเน้นสีขึ้นมาชัดมาก ชอบมากมายเลย อันนี้สตรอเบอรี่นะคะ 3 อย่าง คือตัวเนี้ยเป็นตัวที่ตอนนี้ must have ของมดมากๆ คือก่อนหน้านี้เอาตัวน้องมาก่อน ที่มดเคยเล่าให้ฟังว่ามดซื้อ Murad มาที่เป็นเซตสำหรับสิวมาโดยเฉพาะใช่ไหมคะ ใช้น้อยมาก ใช้ทีละนิดคือแบบพวกที่เป็นสิวที่เป็นสิวอักเสบจะขึ้น หรือสิวที่มันขึ้นแล้วมันเป็นรอยดำเนี่ย ใช้ทาแล้วมันจะมี2เอฟเฟกต์ค่ะ มันผลักออกมายิ่งอักเสบมา มดว่ามันก็ดีนะ ก็คือเหมือนเคลียร์ออกมาเลยกับมันยุบแล้วมันก็ค่อยๆลอกออก ตัวเนี้ยค่ะ คือนี่ใช้จนเกลี้ยงแบบเกลี้ยงมากๆแล้ว 7.5 ml เลือกของอยู่มันเซลล์ใช่ไหมคะ ก็เลือกมาเฮ้ยจะเอา3ชิ้นเพื่อจะได้ลด ปรากฏว่าตัวนี้ลดด้วย ก็เลยซื้อหลอดใหญ่มาเลย ใช้ได้เป็นมดว่าอีกปีหนึ่งอ่ะ เพราะว่าแค่หลอดเล็กเนี่ยค่ะ มดใช้มาก็6 เดือน สุดยอด love มากตอนนี้ ส่วน2อันนี้นะคะ ทำไมถึงซื้อในสตรอเบอรี่ ทำไมถึงไม่ซื้อในเคาน์เตอร์ใช่ไหม สงสัยกันละสิ เพราะว่าเป็นตัวที่มดแบบอยากได้มาก
มัน
มันเป็น limited อะค่ะ ที่มันออกมาสักพักแล้ว ตัวนี้ เขาบอกเห็นแล้วกรี๊ดแน่นอน กรี๊ดแน่ๆ เนี่ย อายแชโดว์มันไล่โทนนะคะ เป็นโทนสีน้ำตาล มันเป็นสีน้ำตาลอ่อน น้ำตาลทอง แล้วก็เป็นน้ำตาลเข้ม โดยเป็นลายเหมือนแบบหนังจระเข้อะกรี๊ดไหม มดกรี๊ดคนเดียวก็ได้ ไม่เป็นไร ไม่ต้องมากรี๊ดกับมด แล้วลดเยอะมากค่ะ ลดไป เพราะว่าลดประมาณ 45% แล้วโค้ดของมด โค้ดที่เวลาเขาสั่ง เราสั่งของเนี่ย เขาจะมีใบ leaflet มาให้เนี่ย มีโค้ดสำหรับลด 10% อีก ใส่โค้ดลงไปมันลดอีก 10% แล้วพอสั่งของ3ชิ้นมันลดอีก 5% โอ้ ไม่อยากจะเชื่อว่ายังคือไปเหลืออยู่ที่สตรอเบอรี่เพราะว่าบนเคาน์เตอร์มันหมดไปแล้วไม่นานแล้วอะค่ะก็คือตามหาไม่ได้ ตัวนี้อ่ะกรีดที่1ผ่านไป มาดูกรีดที่2ของหมด ไม่ใช่ไม่อยากซื้อเคาน์เตอร์นะแต่มันไม่มี กรีดที่2อ๋อ ตัวนี้ค่ะ Dior Shimmer Powder นะคะเป็นสี Rose Diamond คือใช้ปัดทั้งหน้าก็ได้แต่สุดท้ายจริงๆแล้วค่ะเป็นพวกเครื่องประดับนะคะ ก็ Evita ลด รู้สึกจะ เขาเขียนไว้นะคะ 50-90% มั้ง ก็เลยได้ ต่างหูมา ชอบดอกแบบนี้ค่ะรู้สึกจะ120อะไรประมาณนี้ค่ะไม่แพงไม่แพงแล้วก็มีตัวนี้ค่ะ มันใส่ข้อมือก็ได้หรือจะใช้มัดผมก็ได้ไม่มีผมให้มัดเลยว่าเอามาใส่ข้อมือเลยเพราะว่ามันลดเหลือแค่99 บาท ของ 21 นะคะ ไปได้ตัวนี้มา สร้อยแอปเปิล แดงๆดีไว้ใส่กับพวกชุดสีดำหรือชุดสีขาวอะไรเงี้ยมันก็เด่นดีแล้วก็ แหวนค่ะ เป็นตัวนี้ จริงๆ 21 เนี่ยของเขาไม่ได้ตั้งราคาแพงมากนะคะเพราะพวกสร้อยเงี้ยราคาก็เท่าๆ กันกับที่อื่นสร้อย159 199เงี้ยมันก็พอๆกันกับที่อื่นเขาขายนะคะ ต่อไปเป็นอันนี้เป็นของ Diva ค่ะ เขาลด 50% เหมือนกัน ก็จะเป็นตัว เนี่ยค่ะใส่แล้วมันก็จะ ของก้องแก้งก้องแก้งอยู่ประมาณนี้ ชิ้นสุดท้าย เป็นนี่ โอ้ พันกันยุ่งเลยเอาตรงนี้ไปดูก่อนละกันคือตัวนี้ทำไมถึงซื้อเพราะว่า มันเป็นหอยกับม้าน้ำ คือ เนี่ยค่ะ มดอะดำน้ำใช่ไหม แล้วฉะนั้นอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับ ทะเลอะค่ะหอยม้าน้ำคือทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับทะเลถ้ามันออกมาเป็นคอลเลคชันของเครื่องสำอางหรือเป็นเครื่องประดับพวกนี้ ก็คือจะซื้อเก็บไว้ทุกครั้งมันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของเราดีตัวนี้น่ารักลด 50% เหมือนกัน ไม่แพงเหลือแค่200 ถ้าห้อยก็จะอยู่ประมาณช่วงนี้ค่ะ โอเคค่ะ หมดแล้ว มีรองเท้าที่ซื้อมาใหม่ของนายเวทด้วย แต่ว่า อาจจะน่าเกลียดนะ ถ้ายกขึ้นมาดู ก็โอเค หมดแล้ว เมื่อวานเพิ่งทำสนธิสัญญากับคุณดีมไว้ว่า เราจะซื้อของน้อยลง ก็จะพยายาม ถ้าอยากได้อะไรมากๆก็จะไปแพตตี้นะคะ โอเคค่ะ พบกันใหม่กับวิดีโอเฮอ น่าจะเป็น เดือนหน้า <laughs> หวังว่า โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ